ได้เวลาหม่ำๆแล้วค่ะ คนสวยอยู่ไหน อยู่นี่เองเหรอ คนสวยนั่งอยู่ตรงนี้เหรอคะ หนาวไหมวันนี้ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะทุกคน ใส่เสื้อกันหนาวให้น้อง ปกติถ้าลงมาจากบนบ้านปิดแอร์จะถอดเสื้อ วันนี้ลงมา เอ้ยอากาศดีอะ อากาศเริ่มเย็นอะจมูกลูกก็เย็นด้วยเนี่ย จับจมูกอู้เย็นอยู่ อ่ะ กินกิน อ่ะ อ่ะนั่งกินนะ โอเค เก่งมากเลยมัมมัมอ่าไม่เอาไม่เอาทำอะไรทำอะไรไม่กินเหรอ น้องไม่กินเหรอคะทำไมอะ เอามัมมัมเร็วๆ ไม่มัมเหรอ เดี๋ยวกินดีๆ อืม เก่งกินเลย มัมมัมเนี่ยแม่ป้อน อ่ะ ไม่เอาอ่ะ ไม่อยากกิน จะกินกาแฟกับแม่เหรอ เอาน้องมัมมัมเลยเออเก่ง เก่งมากเลย นี่นะน้องจะนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยจะเป็นเก้าอี้ของน้อง นั่งอยู่ตรงกลาง น้องนั่งตรงกลางเลย